ค่ะพบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ วันนี้จะพาชมสวนพืชผักผลไม้ ปลอดสารพิษนะคะ ที่บ้านของแม่ชุบดวงสวัสดิ์นะคะ น้องสาวกับน้องเขย ทำไว้ปลูกไว้นะคะ มีผสมทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้มีคือ บวบนะคะ มีทุกอย่างผสมกันอย่างละเล็กละน้อย เป็นผักปลอดสารพิษ อันนี้คือมะเขือ มะเขือยาวนะคะ นี่นี่นี่ นี่นะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ มีลูก มีลูกเยอะเลยต้นนี้ค่ะ มะเขือยาวสีม่วงนะคะ เยอะมาก นี่กะเพราค่ะ นุนกล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทอง อันนี้กล้วย กล้วยเล็บมือนางนะคะ นี่ค่ะ กล้วยเล็บมือนาง มีทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองแต่ว่าแล้งน้ำเนาะ ลูกเล็ก อันนี้ทุเรียนต้นเล็ก ส่วนผสมเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะ อันนี้ก็ทุเรียนหมอนทอง สูง อันนี้ผักเหลียงนะคะ ผักเหลียง ผักเหลียง สวนรกไปหน่อย นี่คือต้นผักเหลียงค่ะ เก็บมาแกงเลียงอร่อยมาก เขาเรียกแกงเลียง เคยเกลือนะ ภาคใต้เขาเรียกแกงเลียงเคยเกลือ พริกก็มี <laughs> อยู่ในป่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ เขาเรียกว่า ยอด ใบรา แกงไก่ ภาคใต้เขาเรียกงั้น เดี๋ยวไปดูค้างถั่วก่อน ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว แต่ว่า มัน เขาปลูกไว้นานแล้ว แต่ก็ยังมีนะ เนี่ย ยังมี ยังมีฝัก ให้เก็บกินได้อยู่ นะคะ นี่นะคะ มีฝักเก็บกินได้อยู่นะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เสียงไก่ขันด้วย ไก่ก็มีไก่ป่านะคะ นี่เสียงไก่ป่าร้อง ขัน สรุปกล้วยจะมีกล้วยสองชนิดที่ ที่น้องสาวน้องเขยก็ปลูกคือกล้วย กล้วยหอมทองกับกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยหอมทองกับกล้วยเล็บมือนางนะคะ มีผักปลอดสารพิษเก็บ ทำอาหารได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อ ผักบ้านบ้าน นี่ค่ะ มะพร้าวก็มีนะ อยู่ไกลๆนู่น มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวก็มีนะคะ ปาล์มก็มี เนี่ยต้นปาล์มนะคะ อยู่ข้างบ้านเลย มังคุดก็มีต้นสูงมากนุ่นน่ะ อยู่หลังต้นปาล์ม ทุเรียนต้นนี้ก็มีต้นหนึ่ง มังคุด นี่ก็ บวบเหมือนกัน อันนี้บวบ อันนี้บวบเหลี่ยมนะ ต้นนี้คือบวบเหลี่ยมนะคะ อืม อันนี้คือบวบเหลี่ยม มีดอก เยอะเลย ต้นนี้เขาเรียกบวบหอมนะคะ นี่ค่ะมีลูก อันนี้ลูกแก่แล้ว เตรียมที่จะทำพันธุ์ อันนู้นลูกแก่ที่สุด ไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ โอ้ ข้างในเนี่ยไม่กล้าเข้าไปหรอก กลัว กลัวงู มันรกไปหน่อยนะคะ นี่หน้าฝนแล้วก็เลยหญ้าขึ้นเยอะเลย อ่า ทุเรียนต้นนี้ก็กำลังโต ทุเรียนต้นนี้ประมาณปีกว่าเองนะคะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูทุเรียนหมอนทองใกล้ๆหน่อย ลูกสวยขนาดไหนนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนหมอนทอง อันนี้ต้นโตแล้ว ดูลูกของเขา ลูกโตไหมคะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกทุเรียนหมอนทองภาคใต้ โตได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะคะได้ชมธรรมชาติแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ อ๋อมี เดี๋ยวนะคะให้ดู ให้ดู ให้ดู ให้ดูต้นลองกองอีกก่อน ลองกองมีลูกไหมเนาะปีนี้ อ๋อ ลองกองกำลังมีดอกนะคะ นี่ค่ะ ลองกองกำลังมีดอก เหมือนมีส่วนผสมเลยนะคะ กล้วย ผักชะอมก็มีค่ะ ผักชะอมก็มีค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกต้น อันนี้เขาเรียกว่าต้น ต้นคู ทูน หรือภาษาใต้เขาเรียก ต้นออกดิบ นะคะ แกงส้มอร่อยค่ะ แกงเหลืองนะ ดูธรรมชาติธรรมชาติดูนะ ตัว ตัว ตัวแมลงแมลง แมลงตอมเกสร ผสมเกสรดอกไม้ เกสร เกสรต้นบวบนะคะเนี่ย ลูกบวบ มีแมลงช่วยผสมเกสร นะคะ บินอยู่ บินจากดอกนี้ไปดอกนู้น ช่วยผสมเกสร จริงๆมันคือกินน้ำหวานนะ กินน้ำหวานในเกสร พืชผักผลไม้ มะนาวก็มีค่ะ มะนาว นี่ค่ะมะนาวต้นมะนาว มีทุกอย่างในสวน ไม่ต้องซื้อหาเท่าไหร่นะคะ อยู่บ้าน ชนบทก็ต้องมีของอย่างนี้นะคะ มะยมยังมีเลยค่ะ มีเกือบทุกอย่าง หมากก็มีนะคะ หมาก อู้ ต้นหมาก นี่คือต้นหมาก นี่คือต้นหมากนะคะ อันนี้ก็คือต้นเพกา ต้นเพกานะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งคือหมากลิ้นฟ้านะคะ ชมธรรมชาติแล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ